ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะคะก็ก็เป็นการพัฒนาศักยภาพอีกด้านหนึ่งของคุณครูนะคะ จริงๆแล้วจริง ๆ เรื่องราวที่เราทำกันมาตลอด สาม ปีมีเยอะมาก แล้วก็ถ้าถ้าจะให้เห็นจริงๆต้องเห็นจากตัวนักเรียนนะคะ ข้อดีที่ที่เราสอนกันมา สาม ปีมีน้อยเนี่ยข้อดีอย่างเดียวที่เราได้จริงๆก็คือว่าเด็กๆทุกคนสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพแล้วก็ค้นพบตัวตนได้ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เด็กมีความกล้ามากขึ้น เนื่องจากว่าคุณครูเนี่ยเยอะกว่านักเรียน คุณครูก็จะประกบได้นะคะ แล้วก็การดูแลเด็กๆเนี่ยการอภิบาลนักเรียนเวลาที่นอกเวลาเรียนนะคะเขาจะต้องกลับไปอยู่ที่หอพัก เวลาส่วนใหญ่เนี่ยเต็มที่เลยก็คืออยู่กับครูใหญ่นะคะ อยู่กับคุณครูดูแลหอพัก อยู่กับท่านผู้จัดการ ซึ่งท่านท่านจะอยู่ที่หอหอพักครูด้านหลังนะคะ ท่านก็จะชอบปลูกต้นไม้ เพราะฉะนั้นเย็นๆเนี่ยถ้าเบื่อจากครูใหญ่แล้วเพราะครูใหญ่ชอบเข้าไป สอนเขาก็จะแบบครูใหญ่คะพอค่ะพอค่ะแล้วก็จะวิ่งไปหาท่านผู้จัดการ แล้วก็นั่ง ขุดดิน ทุบไข่เปลือกไข่เพื่อที่จะใส่ต้นไม้ แล้วก็ช้อนปลาค่ะย้ายที่เลี้ยงปลาปลาตัวปลาปลาสร้อยอะไรเงี้ยนะคะก็ก็จะมีความสุขตามธรรมชาติ แล้วก็พื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยก็กว้างขวางมากพอเพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยเขาจะครูใหญ่จะเดินตอนเย็นนะคะ จริงๆไม่ได้ไม่ได้บังคับเด็ก จริง ๆ บังคับครู ครูหอที่อยู่ด้วยกันจะค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ เราก็เลยไม่ได้แล้วน้องเราสมบูรณ์แล้วแล้วก็เด็กๆไปเดินกันเถอะ พอเด็กๆนักเรียนเห็นคุณครูเดินก็วิ่งตามมาค่ะ หลังจากนั้นเด็กๆก็จะเริ่มครูขาหนูเอาจักรยานมาได้ไหมครูขาหนูเอาสเก็ตบอร์ดมาได้ไหมก็บอกว่าจักรยานไม่มีปัญหาสเก็ตบอร์ดต้องเอาสนับเข่ามา ต้องใส่ helmet ซึ่งเด็กๆก็ปฏิบัติตามนะคะ ช่วงช่วงเวลาส่วนใหญ่นั้นเด็กๆจะอยู่กับธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ถามว่างานเยอะไหมก็เยอะค่ะ เยอะแต่ว่าถ้าเขา manage เวลาได้ดีเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราที่เรา blend ในหลักสูตรทั้งสองอย่างทั้งหลักสูตรไทยและหลักสูตรอังกฤษเนี่ย เราเราค่อนข้าง integrate แล้วก็ เน้นเรื่องของการทำงานในเรื่องของการ รายวิชามากๆเนี่ยเราตัดทิ้งแล้วเราก็ integrate แทน เพราะฉะนั้นเด็กๆเขาจะถ้าเขา manage well เขาก็จะทำงานได้ดีส่งเวลาได้ได้ทันตามตามที่คุณครูกำหนด แต่ส่วนใหญ่ก็มีบ้าง ตอนมาใหม่ ๆ ก็จะมีแบบว่า ทำไม่ได้น้ำตาร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเข้าไปดูไปช่วยเขาทำการบ้านก่อน แล้วก็พอเขาปรับตัวได้ดี แล้วก็อยู่กับคุณครู ซึ่งคุณครูที่นี่ต้องขอแอบชมน้องๆว่าน้องๆดูแลนักเรียนได้ได้ดีนะคะ น้องๆจะ จะปฏิบัติตามหลักการอภิบาลที่เราให้นโยบายไว้แล้วเขาก็จะดูแลในเรื่องของ ความความรู้สึกของนักเรียนนะคะ เราเราดูแลใส่ใจ เรารู้ว่าเด็กๆไม่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ บางทีตอนเย็นๆก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่งั้นเราก็จะเน้นว่าคุณครูต้องเป็นเหมือนพ่อแม่ที่สองนะอะไรอย่างเงี้ยสร้างโรงเรียนแห่งนี้ให้เป็นบ้านหลังที่สองแล้วก็ทำให้ผู้ปกครองมั่นใจได้ว่าค่ะถ้าส่งลูกๆมาที่นี่เนี่ยอบอุ่นแน่นอนนะคะ อบอุ่นความรู้ความสนุกทุกอย่างที่เราพยายามจัดให้ก็คือผ่านกระบวนการเรียนการสอน แล้วก็การอบรมดูแลที่เราใส่ใจตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ค่ะ ก็ขอให้มั่นใจว่าถ้า ถ้าโรงเรียนนี้ออกสู่ตลาดได้เมื่อไหร่เนี่ยเราเราจะยังคงรักษาคุณภาพที่เราทำมาตลอด สาม ปีนะคะ ถึงจะตอนนี้ยังไม่เยอะแต่ว่าสถานการณ์ที่เราพบเจอก็คือโควิด สิบเก้า ทำให้เราเราแย่ลงไปเหมือนกันนะคะ จริงๆ ปีแรกปีที่สองอ่ะเสียงเรามาดีมากคือจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นเยอะ แต่ว่าพอปีที่ปีที่สามก็คือเจอโควิดก็ drop ลงไปค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ฝากโรงเรียนราชินีมูลนิธิไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักเมื่อกี้คุณครูใหญ่ขอขออนุญาตขอประทานโทษนะคะ ไม่ได้แนะนำท่านผู้จัดการนะคะ ท่านจารุรัตน์ตู้จินดาโรงเรียนแล้วก็เป็น คณะทำงานที่ดูแลช่วยเหลือเราในเรื่องของการทำเราจะเปิดหลักสูตรเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็ก็อาทิตย์ท่านก็เมตตากรุณาแล้วก็ให้เข้ามาช่วยเหลือผู้ใหญ่นะคิดว่าด้วยด้วยพลังที่เราเพิ่มเข้ามารวมทั้งแรงสนับสนุนจากหอการค้าเราก็จะสามารถก้าวผ่านจุดไว้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อไม่เราเรามีเรามีห้องที่เราอยากโชว์นะคะคือเด็กๆเขาเขาตั้งใจทำวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวท่านจะได้รับ ได้ได้ชิมผลงานของเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตออกไปข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดิน
เอาก่อนอื่นที่จะไปนะคะ ขอ
ค่ะ
ผู้ปกครองจากโรงเรียนสาธิต มีลูกอยู่ป สองครับ อ๋อเหรอเดี๋ยวมหนึ่งแล้วมานะ อ่าหลายๆอ่าดิฉันอยากจะเรียนให้ทราบว่าที่มาเนี่ย ตอนนี้อายุเจ็ดสิบห้าแล้ว ฉะนั้น เขาถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ ก็เรียนให้ทราบว่ามาอย่างเป็นที่จิตอาสานะคะ เรามาช่วยกันในฐานะคนเป็นคนแปดริ้ว ร่วมกันนะคะ ในเมื่อโรงเรียนนี้ได้เกิดขึ้นณที่ตรงนี้แล้ว เราชาวฉะเชิงเทราก็น่าจะต้องช่วยกันละใช่ไหมคะ ใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
ถ้าใช่นะคะฉะนั้นก็ขอกำลังโรงเรียนขอกำลังท่านหอการค้านี่แหละค่ะ ที่จะช่วยพวกเรานะคะ แล้วเราก็จะพยายามทำให้สุดกำลังความสามารถนะคะ ฝากท่านด้วยค่ะ
ครับ ครับก็
เดี๋ยวเราเดินก่อนดีไหมคะ
ใช่เดินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่าใช่ไหมไหม
แต่ คือ
เดี๋ยวเราเดินเสร็จแล้วเราจะกลับเลยดีกว่าไหม
อ๋อเรามีเรามีน้ำชา
ไม่ได้ไม่ได้เขาเตรียมมาแล้ว
อ๋อเรา